ถ้าเราตั้งใจรักษาศีลดีเวลาทำสมาธิจิตก็จะรวมง่าย ถ้าเราทำสมาธิจนเก่งนะถึงอัปปนาสมาธิ เกิดอภิญญาด้วยไม่ใช่สมาธิเฉยๆแต่ศีลเสียสมาธิก็เสื่อม ตัวอย่างเทวทัต เทวทัต ศีลเสีย เคยมีสมาธิดีก็เสื่อม เหมือนศีลนะนอกจากทำให้เรา เป็นที่น่าเชื่อถือในปัจจุบันอยู่ในสังคมอย่างร่มเย็นเป็นสุข ไม่คิดเบียดเบียนคนอื่นนะจิตใจมีความสุขอะไรนี่เป็นความสุขในปัจจุบันที่เห็นเห็น ข้อดีอีกอย่างก็คือทำสมาธิง่าย เวลาทำสมาธินะถ้าเรารักษาศีลของเราได้ดีนะ เวลาเราต้องการทำความสงบ เรานึกถึงศีลที่เรารักษามาอย่างดี ช่วงหนึ่ง รักษาวันเดียวยังยังไม่มีอานิสงส์พอนะ รักษายาวๆเรานึกถึง โอ้นี่เรารักษาศีลข้อนี้มาได้ดีไม่ด่างพร้อย จิตเกิดสมาธิทันทีนะ เกิดสมาธิทันที ด้วยสีลานุสติ